คำเตือน การใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรแผนไทยก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม พบกับคนลาไพ่ Channel แล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็สินำพาพ่อพี่น้องนะครับมาเบิ่งสมุนไพรต้นหนึ่งนะครับ ที่เป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ เป็นไม้ที่สูงใหญ่นะครับ แล้วก็สามารถนำแก่นของเพิ่นนะครับ มาเคี่ยวเป็นหมากเป็นพลูได้นะครับ พี่น้องนะครับ นั่นก็คือต้นคูนนะครับ หรือว่าต้นราชพฤกษ์นะครับ พี่น้อง เพิ่นก็มีประโยชน์และสรรพคุณดีๆหลากหลายอย่างเลยนะครับ พี่น้อง ครับเพิ่นมีถิ่นกำเนิดนะครับเป็นพืชพื้นเมืองของเอเชียใต้นะครับตั้งแต่ทางใต้ของปากีสถานนะครับ ไปจนถึงอินเดียนะครับ พม่าและศรีลังกานะครับ ดอกราชพฤกษ์นะครับ เป็นดอกไม้ประจำชาติไทยนะครับ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ หรือปลูกในพื้นที่เขตร้อนนะครับ และกึ่งร้อนนะครับ เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ที่สุดในที่โล่งแจ้งนะครับ สามารถปลูกได้ทั้งดินร่วนซุยนะครับ หรือว่าดินทรายปนนะครับพี่น้องหรือว่าดินเหนียวก็ปลูกได้คือกันนะครับ ทนต่อความแห้งแล้งนะครับ ทนแดดทนฝนนะครับ และดินเข้มก็ได้คือกันนะครับ พี่น้องนะครับแต่เพิ่นสิบ่ทนนะครับ กับอากาศหนาวจัดนะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็ต้นราชพฤกษ์นะครับ เป็นไม้มงคลนิยมใช้ประกอบพิธีสำคัญเช่น พิธีเสาไม้หลักเมืองนะครับ เป็นส่วนประกอบในการทำจอมพลนะครับคาถาจอมพลนะครับ แล้วก็ยอดธงชัยนะครับ เฉลิมพลนะครับ แล้วก็กองทหารนะครับทำพิธีปลูกบ้านนะครับ คนไทยในสมัยโบราณเชื่อว่าควรปลูกต้นราชพฤกษ์ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ พี่น้องของที่อยู่ในบ้านนะครับ หรือว่าที่อยู่อาศัยนะครับ พี่น้องนะครับ นี่ก็คือลักษณะหรือว่าถิ่นกำเนิดของเพิ่นนะครับ พี่น้องครับเพิ่นก็มีคุณประโยชน์และสรรพคุณดีๆคือกันนะครับ เพิ่นแก้นะครับ แก้โรคท้องผูกนะครับ ใส่ขับเสมหะได้พร้อมนะครับ พี่น้องแล้วก็เป็นยาระบายพิษไข้นะครับซอยระบายท้องเด็กนะครับ เป็นยาระบายที่บ่ปวดม้วนนะครับ ใส่ในเด็กหรือสตรีมีครรภ์ใดนะครับ แก้ไขมาลาเรียนะครับพี่น้อง แล้วก็แก้ตานขโมยนะครับ ใส่ตำพอกนะครับ แก้ปวดคอนะครับ ระบายพิษโลหิตนะครับ แก้ร้อนในกระหายน้ำนะครับพี่น้อง บรรเทาอาการแน่นหน้าอกนะครับ แล้วก็ฟกช้ำดำเขียวนะครับ แล้วก็ แก้ลมเข่าคอนะครับ แล้วก็ขัดคอนะครับพี่น้อง แล้วก็ทายโรคกระไสนะครับทายเส้นเอ็นนะครับ แล้วก็ขาพยาธิผิวหนังได้พร้อมนะครับพี่น้อง แก้ปวดคอนะครับ แก้ลมตามคอนะครับ แก้อัมพาตได้พร้อมนะครับพี่น้อง แล้วก็แก้รุมมาติกนะครับ แล้วก็แก้พักตึกนะครับ แก้แผลเรื้อรังนะครับผุพองนะครับ แก้ฝีหนองเปื่อยนะครับ แก้บวมต่างๆนะครับ พี่น้อง รักษาโรคกระเพาะอาหารได้พร้อมนะครับ พี่น้อง แล้วก็ขับพยาธิไส้เดือนนะครับ แก้ตกเลือดนะครับ ในชั้นสตรีนะครับ แล้วก็แก้โรคในช่วงอกนะครับ แก้โรคในช่วงอกได้พร้อมนะครับ แก้กากแก้เกลื้อนนะครับ แก้รำมะนาดนะครับ แก้ปวดฟันได้พร้อมนะครับ ครับวิธีรูปแบบการใส่นะครับรัวขนาดนะครับ การใส่ราชพฤกษ์นะครับ เอาเนื้อในนะครับ ฝักแก่นะครับ เท่าหัวแม่มือนะครับ ประมาณ4กรัมนะครับน้ำ1ถ้วยนะครับ น้ำต่อน้ำ1ถ้วยแก้วนะครับ กับน้ำเกลือนะครับ เล็กน้อยนะครับ ดื่มก่อนนอนนะครับ หรือตอนก่อนอาหารเช้านะครับครั้งเดียวนะครับ เป็นยาระบายสำหรับคนที่ท้องผูกนะครับ เป็นประจำและสตรีมีครรภ์นะครับพี่น้อง แล้วก็รากราชพฤกษ์นะครับนำมาต้มรับประทานนะครับใส่รสไข่รักษาโรคในถุงน้ำดีนะครับ นำมาฝนท่ารักษากากเกลื่อนนะครับ แล้วก็โรคผิวหนังต่างๆนะครับ ส่วนรากส่วนเปลือกนะครับ แล้วก็ส่วนแก่นของเพิ่นนะครับนำมาต้มนะครับ ใส่ล้างบาดแผลนะครับ ต้านเชื้อแบคทีเรียนะครับ รักษา แผลติดเชื้อนะครับ แล้วก็แผลอักเสบต่างๆนะครับ พี่น้อง แล้วก็ส่วนใบนะครับ หรือดอกของเพิ่นนะครับ กินสดนะครับ หรือต้มรับประทานได้นะครับ ใส่ต้านรักษาโรคเบาหวานนะครับบำรุงเลือดนะครับ พี่น้อง ครับนี่ก็คือนะครับ การใส่ของเพิ่นนะครับ เปลือกเมล็ดนะครับ แล้วก็เปลือกฝักของเพิ่นนะครับ มีสรรพคุณซอยถอนพิษนะครับทำให้อาเจียนนะครับ หรือสิใส่เมล็ดประมาณ5-6เมล็ดนะครับนำมาบดนะครับ เป็นผงแล้วรับประทานก็ได้นะครับ เพิ่นสิทำให้อาเจียนนะครับ แล้วก็ฝักนะครับ แล้วก็ใบของเพิ่นนะครับ มีสรรพคุณซอยขับพยาธินะครับ โดยการใส่ฝักแห้งประมาณ 30 กรัมนะครับนำมาต้มกินน้ำนะครับ เพิ่นที่ซอยขับพยาธิได้พร้อมนะครับ พี่น้อง แล้วก็รากนะครับของเพิ่นนะครับนำมาฝนท่าบริเวณที่เขาเป็นกากเป็นเกลื่อนนะครับ แล้วก็ใบของเพิ่นนะครับนำมาตำพอกนะครับ ใส่รักษากากรักษาเกลื่อนได้ดีเยี่ยมนะครับพี่น้องนี่ก็คือ วิธีการใส่ของเพิ่นเด้อพี่น้องนะครับฝากตอนพ่อแม่พี่น้องไว้อีกคลิปหนึงนะครับเป็นคลิปสมุนไพรไก่โตนะครับ ที่บ่ควรมองข้ามนะครับนั่นก็คือต้นราชพฤกษ์นะครับหรือว่าต้นดอกคูณบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องนะครับ ครับฝากไว้ดีๆนะครับ คลิปดีๆนะครับ มีประโยชน์นะครับ เพื่อนำมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ ฮักกะไลค์ถืกใจกะแชร์คนลาไพ Channel เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนล่าภัย Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้คนล่าภัย Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ